ว่ามีคำถามจากลูกค้านะคะ แกถามว่ารถตัวปี 2023 เนี่ย ไฟ daylight เนี่ยมันติดตอนไหน ปกติแล้วที่พี่เคยใช้รถอีซูซุมาเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟ daylight มันก็ติดเองนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไฟ daylight มันติดตอนไหน แพรวก็เพิ่งได้มาศึกษาจริงๆ ตอนที่ลูกค้าทักมาถามนี่แหละนะคะไอเราก็ถ่ายวิดีโอทุกครั้งที่ลูกค้าออกรถไปก็เห็นไฟ daylight มันติดตลอดเลยตอนที่สตาร์ทรถ แต่ความจริงแล้วตอนที่บิดกุญแจนะคะ ตอนที่บิดกุญแจสตาร์ทรถ ไฟ daylight จะไม่ติดนะคะ รถปี 2023 ของเรานี่นะ มาดูว่ามันจะติดตอนไหนนะคะ ไป ตอนนี้แพรก็ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไฟ daylight นะ มันจะติดในจังหวะไหนบ้างนะคะ อ่ะที่เคยทำมานะคะ นี่บิดกุญแจนะคะ ดูนะ บิดกุญแจสตาร์ทรถนะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยว่ารถเป็นเกียร์ว่างนะคะ นี่ เราจะมองกันที่กระจกฝั่งโน้นนะคะ ที่เป็นกระจกโน้นนะ เห็นไหมไฟ daylight ไม่ติดนะคะ ตอนนี้รถคันนี้ติดแล้วนะ นี่รถคันนี้แพรสตาร์ทรถแล้วนะคะ ไฟ daylight จะไม่ติดนะคะ ทีนี้มาลองแพรจะลองเปิดไฟนะคะ ลองเปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ดู แล้วเราก็จะดูไฟ daylight ไปด้วยนะ นี่ พอเปิดสวิตช์ไฟเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไฟ daylight ไหมไฟ daylight ติดนะคะ นี่อันนี้ไฟปกติที่ใช้งานกันนะคะ ไฟ daylight ติดเมื่อกี้นี่ไฟ daylight ไม่มีนะ นี่ แสดงว่าตอนที่คุณเปิดสวิตช์ไฟนะคะ สวิตช์ใดก็ตามไฟ daylight จะติดนะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะคะ พอเวลาแพลปิดไฟธรรมดาเนี่ยไฟ daylight ก็ดับไปด้วยนะคะ มันจะติดตลอดเลยก็ช่วงนู้นแหละนะช่วงที่เราเคลื่อนรถออกไปแล้วมันก็จะติดตลอดเลย มันจะไม่ดับจนกว่าเราจะ ดับรถ นะแต่ตอนนี้เราไม่ได้เคลื่อนตัวนะ เวลาปิดสวิตช์มันก็เลยดับตามสวิตช์ไฟนะคะ แล้วเราก็มาดูกันอีกหนึ่งกรณีนะคะ มานะ บิดกุญแจสตาร์ทนะคะ นี่ไฟ daylight ไม่ติดนะคะ ไฟ daylight ไม่ติดเมื่อสักครู่เนี่ยเราเปิดสวิตช์ไฟทำให้ไฟ daylight ติดนะคะนั่นก็คือหนึ่งกรณีที่ไฟ daylight จะติดขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกรณีนะคะ เราจะต้องเข้าเกียร์รถนะคะ แล้วก็เอาเบรกมือลงด้วยนะ เข้าเกียร์รถเฉยๆเนี่ย ก็ไม่ทำให้ไฟ daylight ติดนะคะ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะคะ นี่ไม่ติดนะคะ ไฟ daylight ไม่ติดนะ เดี๋ยวเราเอาเบรกมือลงค่ะ นี่แพ้กำลังเอาเบรกมือลง นี่เห็นไหมทุกคน ไฟ daylight ติดแล้วนะคะ ก็คือขึ้นอยู่2กรณีนะคะ ก็ตอนที่เราเข้าเกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เบรกมือลงเรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งกรณีก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟนะคะ ไฟที่เราใช้งานปกติเนี่ยไฟ daylight มันก็จะติดนะคะ แล้วทีนี้ ลูกค้านะคะที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสตาร์ทรถเฉยๆเนี่ยไฟ daylight ก็ติดแล้ว ใช่ค่ะ อันนั้นถูกต้องนั่นก็คือเป็นรถปี 2019 ลงไปนะคะ เป็น All New ที่ปี 2019 ลงไป ถ้าเป็น All New ปี 2020 ขึ้นมาจนถึงปีปัจจุบันนี้นะคะ ไฟ Daylight นะจะติดก็ต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟ หรือว่าเราเข้าเกียร์แล้วเอาเบรกมือลงนะคะ มันถึงจะติดนะนู่นนะเห็นไหมคะนี่ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องตกใจนะคะว่าไฟของตัวเองมีปัญหานะคะ เพราะนั่นมันเป็นเรื่องปกตินะคะปี 2019 ลงไป แค่คุณสตาร์ทรถนะคะไฟ daylight ก็ติดแล้ว แต่ปี 2020 ขึ้นมาต้องเข้าเกียร์นะคะเอาเบรกมือลง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดสวิตช์ไฟนะคะ ไฟ daylight ถึงจะติดนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ทีนี้นะเข้าใจกันแล้วนะว่าปี 2020 ขึ้นมานะไฟ daylight จะติดก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์รถเอาเบรกมือลง และอีกอันหนึ่งก็คือเปิดสวิตช์ไฟนะคะ แต่ปี 2019 ลงไปไฟ daylight จะติดนะคะกรณีที่เราเปิดสวิตช์รถสตาร์ทรถไฟ daylight ก็ติดแล้วนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะงั้นที่เคยใช้เป็นยังไงนะคะ ก็มันจะไม่เหมือนตอนปัจจุบันนี้นะคะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องตกใจว่ารถตัวปัจจุบันเนี่ยไฟ daylight เราเสียหรือเปล่าวะนะคะ ไม่ได้เสียนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ ก็อย่าลืมติดตามแพรไว้นะคะเผื่อมีสาระดีๆนะคะ อะไรที่แพรคิดว่ามันจะประโยชน์ก็เดี๋ยวแพรมาทำคลิปลง และที่สำคัญมันก็จะมีการรีวิวรถนะคะ แจ้งโปรโมชั่น แจ้งราคานะคะ นั่นก็คุณจะได้รู้ว่ารถตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ หน้าตาเป็นยังไง โปรโมชั่นดีๆ มีอะไรบ้างนะ กดติดตามแพรไว้ก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะ หรือว่าเพจ Facebook นะ ตัวแพรเองนะคะ แพรเป็นเซลล์ออนไลน์ 100% ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าอยากจะให้แพรดูแลหรือว่าอยากจองรถใหม่ป้ายแดงกับแพรก็ทักหาแพรได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะไม่ว่าจะเป็น Google TikTok YouTube นะคะ คุณ search เข้าไปเลยว่าแพรวอีซูซุลำปาง แล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นนะตัวแพรเองนะคะ แพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ 99% ตัวแพรเองแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปาง ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงบอกต่อแล้วบอกต่ออีก ทำไมเขาถึงเลือกให้แพรวดูแลแล้วดูแลอีกนะคะ ก็ทักมาหาแพรวแล้วคุณจะรู้ อย่าลืมนะคะ คิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคัน ดันทุกเขต แพรไม่เน้นขาย แต่แพรเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรใช้อีซูซุดี